ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับการอัปเดตแนวโน้มของตลาดคริปโตนะครับก็จะเป็นเหรียญอย่าง BTC นะครับ ETH LUNC OP แล้วก็ SOL นั่นเอง ก็จะเป็นการอัปเดตแบบค่าเงินบาทแล้วก็ค่าเงิน USDT นะครับก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูตัวหลักของเราก่อนนะก็คือตัวของ Bitcoin เองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับแอดเนี่ยก็มีการเปิดกลุ่มฟิวเจอร์นะครับมีค่าบริการในการเข้ากลุ่มเนี่ยเพียง500 บาทต่อปีเท่านั้นนะซึ่งในกลุ่มนะครับก็จะมีการส่งแนวโน้มให้จันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็ จะมีตัวที่เราเนี่ยจะเล่นกันเนาะก็หลายๆตัวนะครับผมก็คัดมาให้ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็มีการวางเป้าของ TP นะครับถ้าย่อลงมาที่ 2.144 เนี่ยเราจะ buy ถ้าขึ้นไปนะครับ 3.375 เนี่ยเราจะ sell นะครับแล้วก็มันเลือกที่จะขึ้นเนาะเมื่อวานนี้คนในกลุ่มก็ได้เข้ากันไปนะครับกับตัวของ OP นะครับขึ้นไปแตะเสร็จปุ๊บก็ย่อเลย นะครับประมาณนี้คุณผู้ชมนะแล้วก็ของ Bitcoin นะครับก็มีเข้าไปตรง 44,000 นะครับเช้ามาก็ลงมา 43,400 นะครับก็รอเก็บ TP ซึ่งใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถติดต่อหาแอดมินได้เลยนะครับมีค่าบริการเพียง500 บาทต่อปีเท่านั้นนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกแค่วันละ1บาทกว่าๆเองนะครับก็ใครสนใจก็ฝากด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Bitcoin กันก่อนนะครับหลังจากที่มันเนี่ยก็มีการ sideway นะครับซึ่งเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยก็คงจะ sideway นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปิดตลาดวันจันทร์มาเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังคงอยู่ในรูปแบบของ Harmonic นะครับในรูปแบบของ Deep Gartley นั่นเองซึ่งก็แน่นอนครับว่าแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่มันจะปรับตัวย่อลงมานะครับเพื่อให้จบ Harmonic นะครับแล้วก็ขึ้นต่อตามเทรนเดิม เวลาที่ตลาดมันขึ้นนะครับมันก็จะมีเรื่องของการ pullback เนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วเนาะตอนนี้ก็เพียงแค่รออย่างเดียวนะครับเนื่องจากตลาดเนี่ย มันอยู่ในโซนที่เป็น sideway นะครับแล้วไม่ยอมหลุด ซึ่งถ้าหลุดออกจากกรอบนี้ได้นะครับตลาดก็จะลง นะครับถ้าหลุดออกจากกรอบนี้ได้ตลาดก็จะย่อลงมานะครับแล้วก็สามารถ buy ได้เพราะว่าตลาดยังคงเป็น up trend นะครับและแนวโน้มเนี่ยก็เหมือนกับว่าตลาดคริปโตก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งในปีหน้าเนี่ยก็ยิ่งมีการ แนวโน้มนะครับที่มันจะปรับตัวสูงขึ้นไปอีกนะครับเผื่อว่าใครที่แบบอยากจะ DCA เนาะก็รอมันหลุดตรงโซนนี้ก่อนนะครับ รอมันหลุดย่อลงมาให้เราก็สามารถเริ่ม buy ได้แล้วนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคโดยภาพรวมนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังคิดว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่มันจะย่อลงมานะครับ ขั้นต่ำที่ตัวของ Bitcoin สามารถย่อได้นะก็อยู่ที่ 42,800 นะครับนี่คือขั้นต่ำๆเลยนะที่ Bitcoin ควรจะย่อมานะครับเนื่องจากเป็นแนว Fibo 0.382 นะครับเป็นแนวจบ Harmonic แล้วก็จะเป็นจุดที่ตลาดเนี่ยมีโอกาสในการกลับตัวยิ่งย่อน้อยยิ่งขึ้นแรงนะถ้า Bitcoin นะครับย่อมาแค่เนี้ย มันจะขึ้นแรงมากคุณผู้ชมมันจะขึ้นไปด้านบนเลย นะครับเพราะฉะนั้นรอดูก่อนว่าตลาดจะเลือกแบบไหนเนาะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นเลยในตอนนี้ก็ ถ้ามันไม่ย่อให้นะครับ มันมีโอกาสขึ้น 45,000 นะครับ มีโอกาสเหนือ high เลยแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เนื่องจากมันควรจะย่อลง เนาะเพราะว่ามันมีตัวของ order block นะครับ อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม นะครับ นี่คือชุดของ order block ถ้าตลาดย่อมาให้ก็ขึ้นต่อครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยติดโซน order block แล้วก็ถ้ามันหลุดโซน order block นะครับ กลายเป็น liquidity ก็จะลงไปหาที่ demand zone ด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ Spot Future เนี่ยก็จะรอรับกันที่บริเวณ 42,930 นะครับ แนวนี้เนี่ยคือแนวที่น่าสนใจนั่นเอง ต่อไปนะครับ BTC แบบเงินบาท BTC แบบเงินบาทนะครับ เรายังคงรอที่เดิมครับ ก็ประมาณ1,500,000เนาะ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ตัวของ Ethereum Ethereum นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการ sell กันไปตรง 2,310 ใช่ไหม ตลาดก็ย่อลงมาให้นะครับ และก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า มีแนวโน้มขึ้นต่อสูงมากนะครับ เวลาที่มันเกิดการย่อแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการ change of เนาะ มันคือการเสียทรงนะครับ ในภาพเล็กนะประมาณ time frame 1ชั่วโมงนะครับ ตลาดมีการเปลี่ยนจาก up เป็น down นะครับ ตรงนี้เกิดการ CHoCH นะครับพอเกิดการ CHoCH แบบนี้นะครับ แน่นอนครับว่าแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่มันจะ pull back นะครับ แล้วก็ลงต่อ เพราะฉะนั้นนะครับให้เราเนี่ยสังเกตว่าการขึ้นมาของมันนะครับ มีการหลุด high นี้ไหม ถ้าการขึ้นมาของตัว Ethereum นะครับ มีการวิ่งเหนือ 2,330 ได้นะครับ ตลาด Ethereum ขึ้นต่อ แต่ว่าถ้าขึ้นมานะครับ แล้วเหนือไม่ได้นะครับ Ethereum ลงต่อ เพราะฉะนั้นนะครับ จุดที่ Ethereum เนี่ยมีโอกาสวิ่งขึ้นไป test นะครับ จะอยู่ประมาณ 2,305 USDT นะครับ ถ้าขึ้นไป test ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแนว Fibo 0.618 นะครับ ถ้า test แล้วไม่ผ่านนะครับ ตลาดลงต่อเนาะ ประมาณนี้ ถ้าลงต่อจะลงไปประมาณ 2240 นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าในคาดการณ์ยังคงคาดการณ์ว่า Ethereum จะย่อลงนะ เนื่องจากตลาดเสียทรงในการขึ้นนะครับ แล้วมองตรงนี้เนี่ยมองเป็น QM ได้ มีโอกาสขึ้น test QM อ่ะ ถ้าไม่ผ่านนะครับ ก็น่าจะย่อลงเนาะ ซึ่งใครที่แบบอยากจะ sell นะคุณผู้ชมก็รอ sell ประมาณ 2320 นะครับ รอ sell ให้มันย่อลงมา ประมาณนี้ครับ กับตัวของ Ethereum ถ้าจะงัด buy ก็ต้องรอครับ รอที่ตัว demand zone ด้านล่างเลยประมาณ 2,233 นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ETH แบบเงินบาท ETH เงินบาทอยู่ที่ 77,958 นะครับ LUNC นะครับ ตามคลิปเมื่อวานเลยคุณผู้ชม ถ้าใครที่ได้ดูคลิปเมื่อวานก็คือน่าจะได้ buy กันใช่ไหมตรง 0.00015519 นะครับ ตลาดก็ดีดตัวขึ้นให้นะครับ เพราะมันเป็นแนว Fibo 0.618 นะครับ เมื่อวานนี้เราให้เข้าราคานี้กันไป ก็บวกมาที่ 11% นะครับ แนวนี้เนาะ ถามว่าเราจะเล่นตรงไหนต่อ ตอนนี้ก็ปิดตรงโซนนี้ไปก่อนนะครับเราจะไปเล่นที่โซนสีเหลือง นะครับเราจะไปเล่นที่ตัวเลขสีเหลืองแทนละนะครับถ้าย่อลงมาให้ก็รอรับที่ตัวเลขสีเหลืองนะครับจะเป็นชุดของ demand zone ชุดนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ลูน่าได้ไหม เหมือนลูน่าก็น่าจะได้ buy ใช่ไหม ลูน่า THB อ๋อลูน่าเรารอ51นี่ครับยังลงมาไม่ถึง ก็ต้องรอต่อไปคุณผู้ชม นะครับรอ51เหมือนเดิม ต่อไปนะครับตัวของ OP นะครับ OP ก็ขึ้นมานะครับถึงโซน เรียบร้อยนะครับแล้วตลาดก็มีโอกาสที่มันจะย่อลงนะครับเนื่องจากมันแตะแนวนะฮะ แตะแนวฟิโบ 2.618 นะครับเป็นแนวที่มีโอกาสในการกลับตัวสูงมากๆนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มีการย่อลงมาให้แล้วนะครับเนื่องจากเจอแรง sell บริเวณตรงโซนนี้ถามว่า ย่อเลยได้ไหม โดยปกตินะครับ เวลาที่ผมเล่นนะ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย คือไม่กล้า sell นะครับ ถ้าแบบมันขึ้นมาจากระยะที่แบบมันเล็กๆนะแต่ว่านี้เนี่ยใน time frame 4ชั่วโมงมันเลยน่า sell เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะมากนะครับเวลาขึ้นเยอะแบบนี้เนี่ยคนเทขายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาซื้อมาจากโซนด้านล่าง ขึ้นมาด้านบนนะครับมันก็เป็นโซนในการเทขายและตอนนี้นะครับถ้าเราจะคาดการณ์ว่ามันจะย่อลงถึงไหนเนี่ยมองอย่างเดียวก็คือมองชุดของ demand zone นะครับซึ่ง demand zone มันอยู่ด้านล่างเลยนะประมาณ 2.241 นะครับซึ่งแบบ อยู่ต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ได้ sell มาจากคลิปเมื่อวานนะครับหรือว่า sell มาจากในกลุ่ม แนวนี้เนี่ย คือแนวที่มีโอกาส TP สูงมากนะ ประมาณ 2.489 นะครับแต่ว่าถ้าใครกลัวนะครับคุณผู้ชมก็เข้าเล่นแค่หน่อยเดียวนะครับแบบ คือในระยะที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้อะนะครับแบบ10เหรียญ20เหรียญนะครับโดยที่เราแบบ ไม่ได้กังวลกระวายกับว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงอะไรขนาดนั้นนะครับสามารถปล่อย run trend ลงมาด้านล่างได้ แล้วถ้าใครที่แบบ sell ลงมานะครับ มันจะได้ประมาณ 25% นะครับถ้าใครใช้ตัวคูณ50นี่ก็คือ เละเลยนะครับกำไรแต่ว่าต้องรอดูกันครับว่ามันจะย่อลงมาให้ไหมมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อนะถ้าขึ้นต่อนะครับต้องตีสวิงใหม่ ถ้าขึ้นต่อตอนนี้นะครับมีโอกาสขึ้นไปแตะประมาณ 3.815 นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสจะ ขึ้นอยู่เหมือนกันแต่ว่า ก็นั่นแหละครับเราดูตลาดวันจันทร์เนาะถ้ามันขึ้นมันก็จะขึ้นกันหมดถ้าบิตคอยน์ขึ้นนะครับ OP มันขึ้นต่อนะ อ่ะอันนี้ก็รอดูนะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผม sell ตรง 3.380 ไปนะครับเมื่อเช้านี้ แต่ว่าทำไมตรงนี้มันเป็น 3.360 ไม่แน่ใจ นะครับประมาณนี้คุณผู้ชมก็รอครับผมรอมันย่อลงมา ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ อ่ะต่อไปนะครับเงินบาทยังไม่ได้รับหรอกคุณผู้ชมนะครับมันอีกไกลเลย ต่อไปนะครับเราไปดูตัวของ SOL ดีกว่านะครับ SOL ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขึ้นมาแบบแรงมากๆเกือบจะได้เล่นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เนาะ ตรงแนว 66.65 นะครับ ตลาดขึ้นต่อ แบบนี้นะครับเรามาดูว่ามันติดอะไรกันปึ๊บตีย้อนกลับมา สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะครับคือ ปนี้นะครับ โอเค สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะครับตลาดขึ้นมานะครับแถวแถวแนวฟิโบ 2.618 แต่ว่าขึ้นไม่ถึงนะ เหมือนว่าเขาจะมาเล่นสวิงนี้กันหรือเปล่า แต่ถ้าสวิงนี้มันก็จะหลุดแหละ ไม่เอาดีกว่าครับเราไปเล่นสวิงใหญ่ดีกว่า โอเคมีโอกาสที่ตัวของ SOL นะครับจะขึ้นไปแตะประมาณ 99.5 นะครับ เกือบถึงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ายังไม่ถึงนะครับอีกนิดเดียวเองคุณผู้ชม จะถึงฟิโบอยู่แล้ว แต่ว่าแรงมากเลย ตลาดแบบแรงมากๆมีโอกาสจะเกิดการล้าง SL นะครับแล้วค่อยลงนะ อันนี้ระวังกันด้วยนะถ้าใครที่แบบอยากจะ sell นะครับ ขอดู time frame ใหญ่หน่อย ผมว่าต้องมีคนติดไม้ดอยมาใช่ไหม แต่ว่ามันขึ้นแรงมากเลยนะ มันน่า sell จัดเลยนะคุณผู้ชม น่าจะมี divergence ใช่ไหมโอ้เกิด bearish รัวเลยนะครับ แน่นอนครับว่ามันเป็น bearish คุณผู้ชมและเป็น bearish ที่โซน overbought ด้วย นะครับมีโอกาสสูงมากนะที่ตัวของ SOL เนี่ยจะมีการทิ้งดิ่ง นะครับคุณผู้ชมก็ใครที่ sell SOL อยู่นะครับบริเวณล่าสุดเลยเนี่ย นะครับก็มีโอกาสถือลุ้นครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เกิด divergence นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ในโซน overbought ก็จริงนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะเกิดเป็น divergence หรือว่า bearish นั่นเอง ถ้าเกิดเป็น bearish นะครับตัวของ RSI นะครับจะมีการยกขึ้นมานิดหน่อย นะครับแล้วลงแต่ว่าตัวกราฟนะครับจะมีการ ปรับตัวขึ้นนะครับที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อยย่อลง ประมาณนี้นะครับตัวของกราฟจะต้องเหนือ high ตัวของ RSI นะครับต้องต่ำกว่า high จะเกิดเป็น bearish แล้วตลาดมีโอกาสในการย่อตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโซนที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นโซน liquidity นะครับถ้าเป็น liquidity นะครับมันก็จะขึ้นไปล้าง SL แล้วก็ค่อยลงตามเทรนที่มันควรจะลง นะครับประมาณนี้แต่ว่ามันเป็น up trend นะครับควรรอย่อ buy อยู่แล้วนะครับถ้าใครจะเล่น buy นี่คือชุด demand zone นะครับ ถ้าจะ buy buy 74.58 ถ้า sell นะครับคุณผู้ชมตั้ง SL กันด้วยนะ อ๋อ โอ้ย เงินบาทได้เหรอ เงินบาทได้รับใช่ไหมคุณผู้ชม เงินบาทเราได้รับนะ2371นะครับ SOL เงินบาทนี่คือแบบ ได้กำไรไปแล้วนะครับ ขอให้เครดิตตัวนิดหน่อยนะครับผมไป